เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่องวันในวันทูสี่อีกเช่นเคยนะคะ เพลงนี้ก็แฟนคลับของ AUTTA นะคะ เขาบอกว่าให้เราแบบ ลอง reaction เพลงของ AUTTA ดู แล้วก็แบบ เฮ้ย บอกตามตรงนะเราก็เพิ่งรู้จักศิลปิน คือก่อนหน้านั้นเราทำคลิปอะไรไหนเล่า แล้วทีนี้มีปัญหาเรื่องการเรียกชื่อ เช่นเคยนะคะ ก็คือ ศัพท์คือ ศิลปินที่ชื่อว่า AUTTA เนาะคือ <laughs> แล้วด้วยความเรามันไม่เก่งภาษาอังกฤษนะก็ไปแปลแล้วมันแบบ มันแปลไม่ได้อะมันเรียกไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นภาษา ฟินแลนด์มันจะเรียกว่าอนุสตาอุสตาอะไร something นี่แหละ ก็เลยแบบเรียกแล้วทีนี้ก็ต้องขอโทษศิลปินเขาด้วยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่ามีแฟนคลับบอกว่าเขาชื่อ AUTTA นะคะ ก็โอเค ชื่อ AUTTA เนาะแล้วทีนี้เราก็ไปหยิบยกเพลงนี้ที่มีชื่อว่าอ่านไม่ออกอีกแล้ว ก็คือ พอเราไปแปลทำไมมันแปลไม่ได้ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เราก็บอก ชื่อ แอน อัด นั่นแหละนะเดี๋ยวไปฟังเขาอาจจะคงมีทำนองอยู่ในนั้นแหละเนาะ something ต้องขอโทษแฟนคลับ แล้วก็ ตัวศิลปินด้วยนะคะ เรื่องการอ่านชื่อภาษาอังกฤษจริงๆ ขอโทษด้วยค่ะ โอเค ก็ มาเริ่มกันเลยเนาะอ๋อขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะเราก็เป็นแค่คนมาฟังเพลง เรา เข้าไปใน channel ของศิลปินที่ชื่อว่า AUTTA แล้วนะคะ แล้วก็ เพลงดังเยอะนะ เห็นว่าไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อยรู้จักนี่ก็ ผ่านหูอยู่บ้าง หลายเพลงอยู่ อ่ะโอเคนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะ
Man, Uta.
ขออนุญาตนะคะ ปรับเป็น HD ก่อน แล้วเริ่มให้ใหม่ อ๋อ พี่เป็นแค่คนฟังเพลงเนาะ แค่คนมาฟังเพลง คือน้องลองแนะนำให้พี่ลอง เข้ามาฟังเพลงของศิลปินที่ อุตตาเนาะ แล้ว อัตตา อัตตา นั่นแหละค่ะ พี่ ก็อยากรู้จักเขาเหมือนกัน ฉะนั้นแล้ว คำพูดอะไรของพี่ก็ไม่ต้องใส่ใจนะคะ
Man, Uta.
หมายความว่าอุตตา
Uta is on another level.
ฮะ เอาใหม่
Man, Uta, I'm telling you, Uta is on another level.
I don't know why he doesn't rap anymore.
On another level, on another level, the guns another level, on another level, on another level, we on another level, yeah. I heard him call me, yeah.
โอ้โห พี่ คือด้วยความที่พี่ไม่ได้แบบ รู้จักศิลปินท่านนี้เนาะพอมาฟังเพลงนี้คือแบบ มันเป็นภาษา คือซับมันขึ้นเป็นภาษาที่เขาร้องแต่คือแบบ โห พี่คิดถึงศิลปินญี่ปุ่นที่มันมีความร็อกร็อกอะ ขออนุญาตนะคะ
On another level, on another level, on another level, we on another level, yeah. I heard him call me, yeah. I hit me, crispy, left, left, on another level, on another level, the guns another level, on another level, we on another level, Tony, yeah. I heard him call me, yeah. I hit me, crispy, left, left, left.
On another level, on another life is G.
เฮ้ย mood เปลี่ยนเลยความรู้สึกเปลี่ยนเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ ขอโทษด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับ พี่เพิ่งเคยฟัง แบบจริง ๆ จังๆของ ศิลปินนะคะ ของท่านนี้นะ
Level, Tony, yeah. I heard him call me, yeah. I hit me, crispy, left, left, left.
On another level, on another life is G O
อุ้ยเสียงนี้ขนลุกเลยอะเสียง ทุ้มใช่ไหม
A T B being greatest motherfucking greater than I've been สงสัยดิ ตาแม่งหายไป
เออ ไม่ได้สงสัยว่าอัตราไปหายไปไหน <laughs> สงสัย ห้องเรือห้องการร้องนี่แหละ
ไหนแม่งหายไปลงจมงงองลงหรือว่าก็ลงอยู่ในพงไพรี
ขอโทษเรื่องการ กดเยอะๆนะคะพอดีว่าพี่เพิ่งนึกได้ว่าเสียง part เมื่อกี้พี่คิดถึงอะเพลงที่ชื่อว่าลิ้นติดไฟ เสียงประมาณนี้เลยแบบ ทุ้มๆอย่างเงี้ย
กูต้องพูดไปเหมือนเดิมนี่แหละ You don't earn profit แต่ละเติม in the miss college เขากูเลยได้ some geek stuff just learn how the fuck to make singing something cinematic ว้าวอาจารย์บอกมึงแม่งโคตรเซียนเลยครับอัตราเวลาเข้าห้องเรียนไม่ต้องเรียนอาจารย์เขาเปลี่ยนให้กูไปสอนอาจารย์ไอจี rap is now กับ the rapper มันยังไม่ฟอกู ฮิปฮอปเขาจะครูไม่เคยลงเพลงกูเลยสักโพสต์คุยไม่มีชื่อกูใน top 5 ก็ไปแก้โพสต์มึงด้วยโค้ช
อู้ อืม
เป็นตำนานยังจ้างอัตราไปโค้ชให้โค้ชมึงด้วย
เฮ้ยอัตตามาเขียน flow ให้หน่อยดิวะ
ได้เลยครับพี่งานสบายชิตตาจะได้พิดาแต่ละโฟแต่มันไม่ง่ายเลยสักนิดคนร้ายคนแพ็คที่มันช้ำนี่กูที่กระช้ำนี่ก็พามพามนี่ก็ดิก็ภาพพวกกูบ้าข้ามเธอได้กับมาพาดไป15ชาติกูโอนในนา level on another level the guns
โอ้ย โหยมันโหยเลยอ่ะ
Level on and
ท่อนฮุกคือมันมีความแบบกลิ่นอาย Japan จัดมากร็อก Japan แบบ Japan อ่ะ
level on another level.
แล้วมันยังมีความแบบ feel แบบร็อกทางฝั่งนู้นด้วยอ่ะแต่ว่ามันเป็นแรปอ่ะ
We on another level, yeah. I heard him call
MV แบบ feel แบบอยู่อวกาศมากหมายถึงว่า part นี้นะ
me, yeah. I hate me, crispy, left, on another level, on another level, the guns another level, on another level, we on another level, Tony, yeah.
อ๋อเขาย่อใช่ ไหมคำ
Heard him call me, yeah.
ชื่ออะ
Hate me, crispy, left, left. กูจะไม่บอกให้เด็กออกโรงเรียนก่อนฝันมึงนะว่าออกโรงเรียนเพลง
คิดถึง Stranger Things อ่ะ พูดชื่อถูกไหม เออมันเป็น feel แบบ <laughs> ปีศาจอวกาศลงมาหมายถึง part MV นะ
เพียงทำเก็บตลอดเช็คเพียงวันเดียวเจ็บก็จอดกระจอกก็จะออกจนเตรียมเรียนจบได้มันก็โหดทำเพลงได้มันก็โหดโหดแล้วแต่กูจะเรียนไปด้วยทำเพลงไปด้วยหาเงินส่งตัวเองเรียนไปด้วยนี่กูโหดกว่าเพลงมันก็ดีแต่มึงดีกันทั้งเปลือกเพราะกูปล่อยพวกกรรม
แบบช็อตเนี้ย โอ้โห mood เปลี่ยนอีกแล้วความรู้สึกเปลี่ยนดนตรีเปลี่ยน
ด้วยทำเพลงไปด้วยหาเงินส่งตัวเองเรียนไปด้วยนี่กูโหดกว่าเพลงมันก็ดีแต่มึงดีกันทั้งเปลือกเพราะกูปล่อยพวกกรรมไม่ไปเพลงกันจนเกลื่อนวนเขาเดินเดิมเลยอย่าพอลมแขกมึงเหมือนกันทุกแทร็กทำไปแรปไม่งั้นเหลี่ยมวะเมื่อมาเพลงมึงเดือดนะแต่เกือบแล้วเกือบซอยดันเซ็กซิลพิกลมึงแรปเป็นกิจวัตรกูแรปเล่นเป็นพันธรรมทำให้คุณภาพห่างรับเกียรตินิยมบอกว่ากูเก่งแต่ทฤษฎีบอกกูก็มาจนเด่น
หุย MV คือ art มาก MV art มากคือแบบเหมือนไม่มีอะไรคือถ้าสมมติว่าแบบเหมือนไม่มีอะไรนะแค่คนคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนที่กว้างๆแต่คือ การหมุนกล้อง ใช้เป็นขาวดำ สาดแสงแบบเหมือนแสง อะไรนะแสง light อะไรวะเดี๋ยวเออนั่นแหละคือมันสวยแบบมันเป็น feel เหมือน part หนึ่งมันเหมือน mood เหมือนไปเหยียบดวงจันทร์ไปเหยียบอวกาศแบบเหมือนมันแบบทุรกันดารแบบมันแห้งๆอะไรเงี้ยแต่อีก part หนึ่งก็มันดูหลอนๆเหมือนหนังภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่อง Stranger Things อ่ะที่มันเป็นแบบลานกว้างๆอะไรเงี้ยที่ จินตนาการไปนะ
ดอนปฏิบัติเกณฑ์ในห้องเรียนห้องซีกูแรปว่ากี่โลก็ได้
อันนี้เหมือนอารมณ์เหมือน <laughs> โดนจับได้นะแบบเป็น feel แบบ cop เขาแบบยิงแสงใส่ว่าแบบ
ตั้งแต่ฝึกหัดนับจากคอนซีกับเลิกพวกเคียกับเรียนดนตรีสอบมา10 ปีไม่มีโชคช่วยเพื่อนกูก็ด้วยเป็นการดังรุ่นรักอะไรถึงคุณในตอนนี้ยังคงต้องรีพัฒนาริชการเป็นตำนานริสลิงซีกิซีดลิงน้อยไม่งานดีเลยเด้งว่ามีได้เก่งว่ามีรุ่นพี่กูรู้วิในเลยซ้ำที่แค่การแรปพี่ได้เปล่าดีทุกอย่างพี่บอกแม่อีลงปาว่ามีใบปากกาเซียบานาดีกว่ามีบารมีปอมันบาคีมาตลอดในกับซีตอนนี้ว่าที่จริงแล้วไม่มีขัดสักอย่างทิ้งไปหานี่
art มาก ว้าว วู้ หายใจเฮือกหนึ่งอ่ะ อู้
หนึ่งคิดดีๆคิดอีกทีหนึ่งไอ้ที่กูพูด ว่ากูนี่เก่งที่สุดดีที่สุดเลยในปอดพีแล้วละพี่ไม่มีใครในนี้กูได้อันนั้น
เฮ้ยดนตรีพามูดเปลี่ยนอีกแล้ว
พูด
ดูดิ
ว่ากูนี่เก่งที่สุดดีที่สุดเลยในปอดพีแล้วละพี่ไม่มีใครในนี้กูได้อันนั้นเลเวลแต่ยังคงวิ่งบนลูกซิ่งบนลูกวิ่งชนกับกูทิมคนแห่งสิ้นแลนระดับเป็นว่าไม่พ่ายแต่กูแพ้มาทั้งชีวิตแพ้มันไม่ทวนแพ้ในกีตาร์แจ๊สแพ้
อู้ดนตรีพาเปลี่ยนไปอีกเลยอ่ะ เนี่ย คิดถึงว่าไปยานเหมือนไปเหยียบดวงจันทร์อะ จินตนาการเองนะคะต้องขออนุญาต
ในการเดินดนตรีแพ้ในทีวีและยังคงแพ้ในโชว์มีแพ้ในเดอะเปิดแพ้ดูรายการที่มี no cap แพ้ในแรปกูแพ้ในดีวีแพ้ใน the flow สุขความไปแพ้มันก็แค่แพ้ที่ทำให้กูโตเมื่อ3 ปีก่อนกูเคยส่งแค่โนโครับเพลงยังโงมแน่นอนว่าแพ้เพราะตอนนั้นแรปกูยังมี hack in the flow another level pass so do you pass ไปรายการดับไปเลย dash วันนี้กูร้องไห้หนูรันแบบ facts Let's say ตอนแรกกูคิดว่า
อู้ ดนตรีดีอีกแล้ว คือแบบ คือแรปอะ เหมือนดนตรีเหมือนพาเราอะ เอาเปรียบง่ายๆเหมือนดนตรีมันคือรางรถไฟแล้วคนร้องคือรถไฟอะแล้วพาเราแบบไปอะ มันแบบ ไปเลยอะ
ไปเลย dash วันนี้กูร้องไห้หนูรันแบบ facts Let's say
โอ้โห
ตอนแรกกูคิดว่ากูนี่เก่งกูจึง เย็นและทำดึงกูจึงจมในปลาอันนั้นเลยว่าเก่งกว่าพวกมึงไงที่บอกว่าเก่งกว่าครูกูว่าไม่ผิดถนัดแล้วมึงเชื่อป่าวว่ากูเชื่อว่าสมมติพวกมึงที่นั่งฟังอยู่ต้องเก่งกว่ากูไอ้สัตว์
โอ้โหมุมกล้องดีมากแล้วแบบ
อันนั้นเลยวันนี้ของกูต่างจากเมื่อวันเพราะกูต้องทำให้มากกว่า
MV อาร์ตมาก
Another level ใช้การด่ากราด Another level คือกูต้องเก่งกว่ากูคนเมื่อวานหนึ่งหาก On another level on
โอ้โห เหมือน นั่งรถไฟแล้วรถไฟเลี้ยวหักศอกอะบุบไปเลยอะโอ้โห
Another level คือกูต้องเก่งกว่ากูคนเมื่อวานหนึ่งหาก On another level on another level the guns another level on another level
โห เห็นไหมเหมือน MV เหมือนอยู่ยานเหมือนแบบ เหมือนสมมติว่าเราอยู่ในโลกที่แบบดวงจันทร์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนกล้อง ส่องเข้ามาแบบตึกตึกตึกเงี้ยว่าแบบเป็นวัตถุอะไรอะไรอยู่ตรงนี้อะไรแบบว่าอย่างเงี้ย โอ้จินตนาการล้ำเหลือเกิน
Be on another level Tony yeah I heard them call me yeah I hang it crispy have on another level
อุ้ยมันมีความแบบกลิ่นแบบ Japan rock อะที่มันมีความคลั่งๆนิดนึงอะ
On another level the guns another level on another level be on another level
โอ้โห
Tony yeah
MV แบบมิกมาก MV
Heard them call me yeah I hang it crispy I on another level.
วู้อาเกนเน อ๋อ สัญลักษณ์เหรอ ใช่ไหม อ๋อ เป็นเหตุเป็นผล การทำแสงที่สาดลงมาให้ตัวศิลปินร้องก็คือเป็นชื่ออ่ะ โอ้โห อืม ใช่ไหม นั่นแหละ ไม่ใช่หรือเปล่า คือไม่คือเราพยายามแบบหาความหมายของการทำอ่ะ เห็นไหม แต่ ทำเป็นปกอัลบั้มก็คือ ก็เป็นเหตุเป็นผลได้เลยอ่ะ มันสวยอ่ะ เพลงนี้เนาะ คือแบบ อย่างที่บอกอะเหมือนขี่รถไฟอ่ะ เหมือนนั่งรถไฟที่แบบ ไม่ใช่รถไฟแบบ รถไฟความเร็วสูงนะ เออ รถไฟความเร็วสูงที่มันแบบ มันปรวดปราดอะแบบ ดนตรีทั้งดนตรีทั้งคนร้องมันพาเราแบบ บาง part มันก็แบบมีความแบบชะลอให้เราหายใจแล้วก็ปุ๊บไปแบบรถไฟเหาะก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันแบบ มันหักสองเออ ใช่ น่าจะเป็นรถไฟเหาะแหละ แต่ว่าดนตรีแล้วก็คนร้องมันมีความแบบกลิ่น Japan แบบฟุ้งมาก แล้วมีความแบบ crazy อ่ะ
On another level, on another level, we on another level, yeah.
คือแบบนั่นแหละนะ ก็ โอเคนะคะ มันอ่านว่าอะไรนะ art level ใช่ไหม art level ใช่ปะเพราะว่าแบบ LV มันน่าจะเป็นย่อใช่ไหม นั่นแหละนะ เรื่องขอโทษเรื่องการเรียกชื่อเพลงด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษศิลปินพี่อาร์ตด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ที่ก่อนหน้านั้นเรียกชื่อไม่ถูกนะคะ ก็เพลงนี้นะคะ ฟังแล้วเรารู้สึกแบบ ว้าว หลาย part มากจริงๆ นั่นแหละ แล้วก็อ่ะโอเค ย้ำอีกครั้งนึงนะคะ แล้วก็ไปแค่คนฟังเพลง ก็ แนะนำมาแล้วก็อยากรู้จักด้วย แล้วก็เลยมาฟังนะคะ ก็ถ้ามี คำพูดที่แบบอะไรก็ไม่ต้องใส่ใจมากนะคะ ในการที่พูดออกไปนะคะ แล้วก็ ถ้ามีข้อคิดเห็นต่างบอกได้ ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ